แรงสุดเลยแล้วกันเรื่องโดนขู่ฆ่าค่ะ
มีข่าวลือมีข่าว
มีข่าวมีข่าวมีข่าว
ใครใครผมไม่รู้เรื่อง
มาอโป
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
ยังไงฮะ
เรา
เราได้เห็นบ้างไหม
คือคือคือมีคนเล่าให้ฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นเป็นตัวหนังสือแต่ว่าคือรับรู้ทุกเรื่องคือคือคือโปรู้สึกว่า
อืม เออ
มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีในการใช้ใช้โซเชียลแต่ว่า คือโป คือโปไม่ค่อยแคร์ อะไรที่มันเป็น negative เท่าไหร่
อ่า
อืม
จริงๆแล้ว
แต่มันตกใจไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องถึงชีวิตอะไรแบบนี้
แต่แต่อันนี้เรา
รุนแรงมันต้องใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยพี่โป
มันก็ดูน่ากลัวแล้วไม่รู้จะมาจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้
เรียกว่าไม่ได้แคร์ดีกว่าไม่ได้สนใจครับ
เราไม่กังวลเลยเหรอโปหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในมุมของโปโปรู้สึกว่าโปใช้ชีวิตมา happy คุ้มแล้วอะ
เออ
โปก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ ก็มาเด็
จริงเหรอไม่เรื่องความเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่
เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยโป
เรื่องความ
พี่
หลายคน
ปลอดภัยเรื่อง
ไม่เกี่ยวนะ
อาจจะกังวล <laughs> อย่าหาเนาะ
เออเออเนี่ย
พี่ไม้พี่ไม้ถอยห่างแล้วนะ
พี่พี่พี่ไปแล้วเป็นห่วง
ไม่เกี่ยวนะ
โปโปอธิบายนิดหนึ่งลูก
พูดไป ไม่ไม่
ว่าว่าแบบ
ไม่ไม่ก็ก็รู้สึกว่าคือ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้คือโปโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่ที่มันเกิดขึ้น
เออ
อ่าใช่
แต่แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะโปไม่ทำ
อืม เออ
แต่มันไม่ทำให้เราไป
แล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือ
ใช้ชีวิตแบบว่าน่ากลัว ต้องระแวง
อ๋อไม่เลยครับคือ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
เออ
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
ปกติปกติ
อ่า
ถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูปปกติได้หมดเลย
เออเนี่ยเรามี
ปกติปกติ
เออ
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลก
เออ
ไป
ยังไม่เคยเจอแล้วแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
โมค่ะสายเฟก
อะไรที่มันทำให้โปโปไม่กลัวลูก
เออ
หมายความว่าเรื่องความปลอดภัยในขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
เออใช่
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
อืม อืม เออ อืม
โปจะโปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
เออ เออ
เออแล้วก็เดินต่อ
แต่ความ แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยไม่ได้คิดเลย
ไม่เลยเหรอไม่
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัยโปจะไม่มีความสุข
เออ เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้มันจะเกิดขึ้น
เออ ใช่มันมันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
อืม อืม เออ
จริงๆโปมีเฟกเยอะมากแบบจะเอาเรื่องเขาบ้างไหมหรือว่ายังไงบ้างไหม
คือโปว่าเอ่อเป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย Be On Cloud ตั้งเป้าไว้คือมันคือมันไกลมากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมแล้วมันเล็กน้อยมากอะ
ค่ะ อืม
คือคือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้คือโปว่าโปว่าโปโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม อืม
อืมซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่า happy ละ
พอใช้ชีวิตสุดแล้ว
อย่าสิ
เออ
อืม
อย่าเพิ่งบวชนะ
พี่ไมค์พี่ไมค์ล่ะ
เออ
เรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ใน
แรง
เรา
จากจาก
แรง
ไม่
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาพี่ใหม่อะ
ไม่ไม่โดนนะเพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่าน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 ยกตัวอย่างคุณไนท์ทุกคืนพี่แอบไปอ่านอาจจะกดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอดคือจริงๆแล้ว
อ่า
ต้องต้องต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบเยอะมาก
อืม
อืมอืม
อืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นเป็นคนที่แบบเราเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อนอะ
อืม
เออ
เราจะตักออก
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้ง
<laughs>
เออ
ถ้าถ้าเป็นเรานะเพราะแก้วนั้นคือตัวเราไง
เออเออ
ในที่นี้คือผมไม่รู้อ่ะอย่างนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่ฆ่าอะไร
อืม อืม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 
ว่าเออ
มันมันมีคนเล่าให้ฟังแต่โบว่ามัน
บอกว่าไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมี
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีอย่างนี้นะ
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
เออ อ่า
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกในของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่า
เออฮะ เออฮะ เออ
ขู่ฆ่ากูทำไมวะ
เออเออเออ
นึกนึกนึกออกไหมแล้วแล้วความความความ make sense
อืม
ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะ
ค่ะ
make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใครอย่างเงี้ยเราไม่รู้ซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว
อืม
ก็งง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกอ่ะพอในถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ของของเรื่องราวดีๆมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
อืม
มันเก้าสิบไปปลายๆฮะ
มองเรื่องบวกดีกว่า
เรื่องเรื่องที่ไม่ดีมันแค่หนึ่ง สองสามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าผมไปโฟกัสในเรื่องลบ
นิดหน่อย
เวลาผมมีเท่านี้มีจำกัด
อ่
ใช่
ความตั้งใจของผมจะเปลี่ยนไปทันที
า อ่า
ใช่ใช่
แสดงว่า
ดังนั้นแล้วแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมด้วย
ใช่
แสดงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เรามีวิธีมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องเปลี่ยนไป
เออ
อืม
ใช่โอโอว่าณณวันนี้พวกเราและทีมโตขึ้น
อืม
อืม
มันเลยเหมือนเราคุยกันว่า อะไรที่มันยุ่มหยิมอ่ะเราก็จะไม่ได้สนใจมาก
อ่า
คือสมมุติถ้าเราไปตามฟ้องสมมุติโปว่าเราก็จะวนอยู่กับที่
อืม อ่า
แต่สิ่งที่เรามันกำลังจะเกิดขึ้นคือหนังกำลังจะเข้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหานี้ละ
เออเออ
อ่าไม่ได้ทำ
ใช่แล้วแล้วมันมีงานใหญ่ๆเยอะมากอ่ะ
เออ
ทั้งทั้งปีและปีต่อๆไปอ่ะ
อืม
งั้นคือเราต้องเดินไปไกลมากอ่ะแล้วถ้าณวันนี้เราเราสะดุดอ่ะบอกว่ามันก็แค่ช่างแม่งแล้วก็เดินต่อ
เออแต่ว่าคู่เราก็คือจูนเหมือนกันทั้งทีมงานเราเบื้องหลังเบื้องหน้าเราก็คือจูนคุยกันว่าเรามองทิศทางเดียวกันแล้วพุ่งตรงไปอย่าง
อืม
ใช่
เดียวเดินหน้า
ผมว่าผมว่าโชคดีด้วยที่ mindset พื้นฐานของแต่ละคนมีความ
อ่า
อืม
ใกล้เคียงกันในเรื่องพวกนี้นะมันมีการการจูนด้วยแต่การจูนคือการการจะไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมุมมองของคนเนี่ยมันยากแต่โชค
ใช่
อ่า
ดีที่คนในทีมบังเอิญมันมี mindset ใน way สร้างสรรค์ผลงาน
ใกล้ๆกันอ่า
อืม
ต้องเรียกว่าการสร้างและสรรค์ผลงาน
ใช่
อืม
ไม่ใช่การมาเพื่อแบบ มาคือยุงกัดอ่ะไม่อยากตบยุงก็ช่างมันแล้วก็ไปอย่าง
เออ
ใช่
เออ
อย่าเห็นตกนะ
เรามี
<laughs> แฉเหรอ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่หมายถึงอย่างที่บอกมันคือการสร้างและสรรค์ผลงานคือ
เออ
คนที่ดูตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออยากได้รับความสุขจากการดู
อืม
ดังนั้นเราไม่ไปโฟกัสที่สิ่งที่ลบ
อืม
มันเกิดขึ้นเราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปโฟกัสกับ
อืมแล้วอยู่อุตสาหกรรมบันเทิงเนาะเออ
มันครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรที่มันเป็น
อันนี้ถ้าจะไปฆ่าไปหาฆ่าคนไม่ดีดีกว่า
เออ เออ
เอามันเยอะแยะในสังคม
เออ เอออาทิเช่น
โอ้เยอะเลยพูดไม่ได้
อันนี้
<laughs> ทำไมชงอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงก็พูดมาฉันก็ชมไปก่อน
อ๋ออ๋อ
จะได้
เออ
โอเค
ได้บุญด้วยฆ่าคนบาปได้บุญ
เออ
มั้งนะไม่รู้
เออ
แต่ชื่อเสียงที่เข้ามามันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไหมอะ
เอ่อก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าด้วยด้วยเอ่อเวลาที่น้อยลงไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปทำงานมันถี่จริงๆครับการที่จะไปทำอะไรที่แบบเมื่อก่อน
ไลฟ์สไตล์ เจอแล้ว
คนที่รักอิสระมากๆได้ทำก็น้อยลง เป็นธรรมชาติ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาเกลียดเราไหมฮะ หรือว่าเราไม่ได้ให้แสงเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหรือไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ชอบก็ดูได้
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้บังคับดูได้
เออ
เออ
ไม่ชอบก็ดูได้
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับไม่ให้ว่าว่าต้องมารักเราแต่ว่า
ไม่ต้องบังคับให้ดู
เออ
ผมแค่อยากไม่ได้อยากจะบอกอะไรก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่าลืมว่ายิ่งคิดลบเท่าไหร่
เออ
มันยิ่งทุกข์และบาปในใจ
กับตัวคุณเอง
ของตัวเองเท่านั้นใน
เออ
ฝากบอกแฟนๆที่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเราแทนหน่อย
ความรู้สึก
ก็เนี่ยอยากบอกเหมือนกันว่าแบบแฟนๆทุกที่เลยบนโลกที่ที่แบบรักและเป็นห่วงเราและและ
อืม
support เราเรามาตลอดเนี่ยก็คืออยากอยากให้เชื่อในในสิ่งที่พวกเราเชื่อในในทางที่เราเดินไปในความสุขที่เราพยายามส่งให้ตลอดเนี้ยก็ บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นกับกับกับความกับ
อ่ะ
negative พวกนั้นเราเราไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วเราเดินต่อแล้วเพื่อที่จะส่งความสุขให้ถึงทุกคนจริงๆเพราะว่าทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยก็รักตัวเองกันเยอะครับพวกเราดูแลตัวเองอย่างดี
แล้วเธอไปปิดทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่หวั่นไหวเนาะ อยู่แล้วการทำงาน เพราะเราโฟกัสกับผลงานถูกไหม เอออ่า
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ